สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินอีสานครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆหม่องบ่อนเด้อครับ มื้อนี้บ่าวดินนะครับบ่าวโจ บ่าวบอยน้องเมฆน้องไอพากันมาเลาะเก็บเห็ดนะครับ หมู่ว่าสิมีบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินครับว่าสิได้เห็ดบ่ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆเลยครับ โอ้ขาบักใหญ่เลยครับ ครับ ดอกหน่อยครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง
อ๋อดอกใหญ่แฮง
จะได้มาออกดอกเดียวครับ ขาบักใหญ่เลยพี่น้องครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดอกตุ้มๆครับ ตุ้มๆเลยครับพี่น้องครับ ครับผม ดอกนี้ครับ เห็ดปวกเกิดเต็มโพนครับแต่ดอกเดียว <laughs> ครับผม ครับ ก็เดินขาขาวบ่จู ขาขาวบ่ โอ้ขาขาว ครับผม นะครับบ่าวจูครับ บ่าวจูว่า ขอเห็ดไข่
นี่มาดอกนี้
ตากะบ่ดีพี่น้องเอ้ย เอาไม่เห็ดไข่เลยมันเห็ดหยังล่ะ เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดเรา
ระวังเหยียบข้างหลังเด้อ
ครับผม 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 ข้าวแป้ง ครับผม ทานตีนตำครับ โอ้ดอกมันใหญ่มาอ้วนเลย ครับผม
เป็นงั้น
ครับ
สองดอก โอ้ยเอาละ
เปื่อยแล้ว ดอกมันเป็นจั่งใดบ่าวโจ้ โอ้ ได้บ่ เห็ดหยังบ่าวโจ้นี่ เบิ่งนี่ ดอกงามๆ
สีคือเป็นแบบนี้
ปีนท้องขึ้นเบิ่ง
เห็ดเผิ้งอีหลี
โอ้ย เห็ดเผิ้งอะ น่า สวยงามตามท้องเรื่องครับ เห็ดหน้างัวเป็นหนึ่งครับ ดอกนึงครับ ครับผม เห็ดเผิ้งเขาจี่ครับ
แม่นบ่ คือสีดำ
เผิ้งเขาจี่ครับ คุณดอกนึง ตุ้มๆ บ่าวโจ้
น้ำ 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 อ่ะ เข้าบ่ได้
ครับ เห็นอยู่แล้วครับ เห็ดเผิ้งจี่เขาครับ โอ้ เขาจี่ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือขาวกว่าตัวนั้น
ไม่อะ แต่เผิ้งมันเป็นเผิ้งบ่ข้างล่าง เอ้า แม่นอยู่บ่นั่นน่ะ แล้วไปดม
ก็เป็นเผิ้งตัว
เออ เผิ้ง
ครับ
สวยงามครับ ดอกงามเนาะ ทานครับ โอ้ย ขางามเนาะ ขาใหญ่ๆ เห็ดกอยางครับ นี่ใต้ใบไม้ พี่ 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 เอาพี่ก่อน
ดอกตูม
ดอกตูมหน่อยๆ ก็ออกครับ แม่นบ่ นั่นใบไม้ ตูมๆ นี่แม่นบ่ สวยเลยครับ
ไม่เท่าแล้วตัวนี้
เห็ดเผิ้ง
เฒ่าบ่
ได้อยู่ ได้อยู่ ตามสภาพ อุ้ย ดอกที่สวยพี่น้อง ครับผม ครับ โอ้ย พี่น้อง อุ้ย ดอกตุ้มๆ งามเลยครับ ครับ
อ๋อ ดอกนี้
ตุ้มๆ เลย ขายาวๆ ครับ โอ้ย สวยๆ เลยครับ พี่น้อง
สองดอกพี่น้อง
เห็ดนางแหล่ครับ
จุ่มๆ เลย
ดอกตุ้มๆ เลยครับ ครับผม ว้าว มีแมงบ้งด้วย
มีแมงบ้งเกอด้วย มันนอนเฝ้าเห็ดเลย
อ่ะ เอาเนาะ สวยๆ เลยครับ ไปทานครับ ครับ เห็ดถาดนะครับ ครับ
ขอน้ำ
เห็ดสองดอก ครับผม แม่นได้บ่บ่แต่
อุ้ย สองดอกไอ้โจ
โอ้ย โอ้ย ฮู้ว่าเดี๋ยวมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาครับ
คุณดอกนึงข้างหลังคุณ
ครับ
คุณน่ะ
ไอ้พวกแกงหาไปแล้วรอบนึงครับ อันนี้สองดอกเลยพ่อตู้ เอาไปหนึ่งครับ
แกงกระเทียม
พี่หนึ่งกิน นี่ดอกนึงตุ้มๆ เนี่ย พี่หนึ่งกิน <laughs> เห็ดไข่ครับ หาเห็ดฝนบ่ตกใส่กันจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาได้ทำได้เอาซ้ำนั่นครับผม ครับ
บ่เห็นเนี่ย แต่ว่าดอกนั่นก็เห็น โอ้ย อิหยังอะแตงๆ
อยา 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 อุ้ย นี่ไข่เขียว อุ้ย มาดอก
ไอ้โจ งามแท้ ข้อยก็สิหา อันข้อยเห็นดอกเขาอยู่นี่ เออ ข้อยก็เลยอันเดียวหา มันก็เลยเห็นดอก
อ่ะ เก็บไปโจ
สวยมาก
แค่เอาหรอลูก
สวยมาก
สวยจังเลยครับ
ครับ อยากหลายเห็ดถ่าน เห็นเห็ดถ่านตาตีตาลาย
อ๋อ พี่น้อง พุ้นน่ะ แต่ขึ้นมาคือเห็ดเผาะนี่ พุ้นน่ะ
เออ ไอ้โจ ก็เห็นแบบนี้แหละ โอ้ แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นดินผุๆ เลย หาพี่ไอ้โจ
อ๋อ
โอ้ สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก มีแต่ดอกตูม
อ๋อ ตื่นเต้น
อุ้ย ขา
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
นี่ครับ
อ๋อ น้อง พุ้นน่ะ อ๋อ มาเลย
เขาก็พ่นก็มีนะ
พี่ พุ้นน่ะ คือเห็ดเผาะเลย เหมือนเก็บเห็ดเผาะเลย
สี่ดอกนะ สองดอก
กินกับแจ่วแซ่บๆ พี่น้อง
ดอกตุ่มๆ เลยไหม
ไหน
ครับผม เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน
โอ้ งามอยู่เด่น
หน่อหนึ่งเลย
ยังขาวๆ อยู่เลยข้างล่าง
ขา
นั่น ขาข้างล่าง
กีบดอกงามๆ เลยครับ
ยังอ่อนๆ
ปีนท้องครับเบิ่ง ดูงามๆ ดีครับพี่น้องครับ โอ้ย โอ้ย ดอกสวยๆ เลยครับ ไป เอ๊ะ ได้แต่พอกินแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ กำลังย่างไปหารถครับพี่น้อง บ่มาหากับบ่ฮู้ครับว่าเห็ดมีหน่อยมีหลายครับพี่น้องผม รวมกันทั้งเบิดก็ได้ แกงบักใหญ่ครับ บ่าวไอ้ สาวเมฆ บ่าวบอย บ่าวโจ มาร่วมกัน ได้พอแกงอยู่ครับพี่น้องครับ ย่างไปหาเห็ดมาพ้อตุ๊กตาพี่น้องเขามาถิ่มไว้ โอ้ย ได้สิโตนแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งในลิงน้อย นอนตากแดด
ช่วยผมไปเข้าฮ่มหน่อยครับ
เบิ่งลิงน้อยพี่น้อง นี่หางเพิ่น โอ้ย ไปแล้วมาถิ่มแต่ที่โตโน้ย บักหลาตากแดด เดี๋ยวเอาเขาไปฮ่มกันครับ นำมาเพิ่นมาไว้ฮ่มแล้วครับ โอ้ย เห็นว่าบ่มีชีวิตจิตใจกะ เพิ่นก็สิฮ้อนแดดอยู่บ่จักดอกอยู่นี่เด้อ
ขอบคุณครับผม
ผลงานการหาเห็ดมื้อนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็มาหลายครับ
การแสดง
หาร่วมกันสามสี่คนครับ สี่ห้าคนนะครับ ห้าคน นี่ของสาวเมฆบ่าวอ้ายครับ
เห็นว่ากันนับข่อยนำแหน่
อันนี้ของบ่าวดินครับ อันนี้ของบ่าวบอยครับ
หน่อยนี่ครับ อันนี้แม่นอยู่
โอ้ ว่าบ่ได้ก็พอได้อยากได้กินครับ
ร่วมกันได้หลายอยู่เด้ครับ เห็ดไข่ก็ได้ป่นใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง
นะ ไอ้พ่ออยากพอกินอยู่ครับ บ่าวบอยเอาไป เอาไป มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณแม่เอฟซีเด้อ บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้ครับ พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ พาลูกพาหลานพาน้องพานุ่งมาเลาะเบิ่งเห็ดครับพี่น้องครับ แม่ๆ เอฟซี ขอบุญขอบคุณ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยสามหลังเลยเด้อครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวโจ บ่าวอ้าย ลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุคน มื้อนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย